ต้นหนึ่งกำลังออกลูก อยู่ตรงไหนลูกมองไม่เห็น
โอ้โห มะเขือไอ้ไม่ใช่อะไรนะบวบมาซ่อนอยู่ตรงนี้
นี่ครับ
มันจะแก่ไปไหมเนี่ย
กำลังออกตรงนี้
นั่นก็อีกลูกนึงไม่ใช่เหรอ เนี่ย
นี่
นี่ก็อีกสองลูก
ลูกใหญ่โต ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยครับ ปลูกตามธรรมชาติ ร้านจะพังอยู่เลย นักบวบหักแล้วเนี่ย เตรียมเลยเผา
นู่น
เฮ้ย นู่นอีกสวนนึง
ถั่วฝักยาวเนี่ย แก่แล้ว เด็ดก่อน
เฮ้ย อย่าพึ่ง กูจะถ่าย
พี่ลาดเด็ดดิเนี่ย ตัวสูงสูงอ่ะ เนี่ย
โอ้โห ผัดไม่ทันเลย
เด็ดดิ หนูหน่อยอีกนะ เนี่ยข้างล่างนี่ด้วยเนี่ย ได้หลายฝักอยู่ เนี่ยข้างล่าง
หมด หมด
นั่นน่ะ ข้างบนน่ะ นู่นก็ได้ นั่น นั่นน่ะ พี่ลาดเห็นไหมน่ะ อยู่ที่เดียวกัน
นึกว่ายังไม่ใหญ่
นี่ บวบใหญ่แล้ว เด็ดเลยเนี่ย เนี่ยฝักเนี่ย นู่นก็ฝักเนี่ย สามสี่ฝักเนี่ย
มันต้องลงมา
มันลงยาก มันสูงอ่ะ เด็ดยาก มะกอหนูเห็นมันมีเหลืองลูกหนึ่งอะพี่ลาด อยู่ทางนู้นน่ะ ร่วงแล้วมั้ง เมื่อวาน เออ เนี่ยเหลืองเนี่ยพี่ลาด มะกอสุกเนี่ย
เออ
เนี่ย มาเด็ดดิเนี่ย มะเขือพวงก็ดก กินไม่ทัน หญ้าก็รก มีเวลาทำเลย โอ้ย อะไรเนี่ย ดูมะนาว มะนาวยังไม่ร่วง ยังไม่เก็บหรอก ดูกล้วยมันเหลืองให้ยังน่ะ จะได้นั่น โอ้ย ยังไม่เหลือง ดู <laughs> หญ้ารก มาสำรวจ สวน กินไม่ทัน ไอ้นั่น
สามชั้นอยู่เนี้ย
ไม่มี
ก็ผัดถั่วเนี่ย
ไม่มี พี่ล่าเด็ดมะละกอด้วยนั่นน่ะ ถึงป่ะไม่รู้น่ะ
แกงเหลือหน่อย
หรือให้นกกินไปเลย ไม่ต้องเอา
เฮ้ย ป่า ทำแขกดำให้นก
โอ้ย เดินแค่นี้ก็เมื่อยแล้วในสวน จะไปทำอะไรกินได้ ดอกกำลังออก เดี๋ยววันนี้ว่าจะถอนหญ้าซะหน่อย มาชมเดินชมสวน มาถอนหญ้าอีก อันนี้ต้นสตรอเบอรี่ ยังไม่ออกลูก แต่เริ่มจะหน้าหนาวแล้วนะ ออกหน้าหนาว มีสะระแหน่ สะระแหน่ อันนี้จะว่าไว้ปลูกพวกดอกไม้ หน้าบ้าน อันนี้ปลูกสวนครัว เดี๋ยวต้องถอนหญ้าสักหน่อย มันจะปลูกได้ นี่ใบชะพูก็งามดีจัง ใบชะพู มะเขือพวงอีก ใบกะเพราอยู่ตรงนู้นน่ะ ใบกะเพรา ขำบวบลูกนี้มันซ่อนมาได้ไงเนี่ย อยู่บนหัวมองไม่เห็นเนี่ย มันซ่อนมาได้ไงเนี่ย ใบกะเพราเราก็มี อันนี้ผักบุ้งเราเพิ่งจะปลูกนะเนี่ย บุ้ง ต้นกะเพรา มะเขือ มะเขือ แค่นี้กันนะคะ